ข้า สีหน้าของนางเปลี่ยนจากมืดมนเป็นเศร้าสร้อยพูดอย่างยากลำบาก ศิษย์พี่ท่านเปลี่ยนไปจริงๆก่อนหน้านี้ท่านไม่เป็นเช่นนี้ ท่านไม่อยากจะฟังคำพูดของข้าแล้วหรือเจ้ากะ ศิษย์น้องเมื่อเห็นดวงตาของนางแดงก่ำ เจ้าก็หันหน้าหนีไปไม่มองนางอีก เปลี่ยนไปหรือบางทีอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว ศิษย์น้อง คนเราย่อมเปลี่ยนแปลงไม่มีใครหยุดนิ่งอยู่กับที่ตลอดไป พูดจบเจ้าก็นั่งยองยองลง ดูแลสมุนไพรระวินตรงหน้า แต่ว่าศิษย์พี่เจ้ากะ วันนี้ข้ามาเพื่อขอโทษจริงๆนะเจ้าคะ นางก้มหน้ากุมชายเสื้อแน่น ดูเหมือนกลัวว่าเจ้าจะพูดคำที่เย็นชา ไร้เยื่อใยออกมาอีกอือ พี่รู้แล้วพี่ให้อภัยเจ้าแล้ว แต่ยังไม่พออีกหรือ น้ำเสียงของเจ้าเรียบเฉยมาก เรียบเฉยจน เหมือนกำลังเล่าเรื่อง ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง สิ้นเสียงอารมณ์ที่อัดอั้นอยู่ในใจนาง ก็กลายเป็นน้ำตา ไหลรินออกมาจากนั้นนางก็หันหลังวิ่งหนีออกจากสวนไป หรือว่าข้าพูดอะไรผิดไป เจ้ามองแผ่นหลังของนางที่ค่อยๆลับไปอย่างไม่เข้าใจ เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เจ้ายังคงหลับสนิทอยู่บนเตียง ดื่มด่ำอยู่ในความฝันอันแสนหวาน จนกระทั่งพลังปราณอันรุนแรงสายหนึ่ง ปกคลุมไปทั่วป่าไผ่ เสียงเรียกของมู่ชิงเหรินทะลุผ่านอากาศ มาถึงหูของเจ้า ได้ยินเช่นนั้นเจ้าก็ฝืนลุกขึ้นนั่ง แต่งกายให้เรียบร้อยแล้วเหาะไปยังแท่นชมดาว ลมหายใจของมู่ชิงเหรินเคลื่อนห่างออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่หายไป เจ้าถอนหายใจเบาๆหลังจากแต่งตัวเสร็จก็ออกจากกระท่อม หากเดาไม่ผิด ครั้งนี้ที่มู่ชิงเหรินมาหาเจ้า คงเป็นเพราะเรื่องตำราฝึกฝนเมื่อสามวันก่อน ท่านอาจารย์เมื่อถึงแท่นชมดาว เจ้าก็สังเกตเห็นร่างผมสีเงินที่กำลังนั่ง หลับตาครุ่นคิดอยู่ในแท่นชมดาวโบราณทันที จะว่างมากหรืออย่างไรมู่ชิงเหรินลืมตาขึ้น ดวงตาสีแดงเพลิงกวาดมองเจ้า ท่านอาจารย์ คำถามนี้ศิษย์ไม่รู้จะตอบอย่างไรดี เจ้าตอบอย่างนอบน้อม ทว่ามู่ชิงเหรินไม่มีปฏิกิริยาใดๆในระหว่างนี้เจ้ายังคงยืนอยู่นอกแท่นชมดาวตลอด รักษาระยะห่างที่ปลอดภัยกับมู่ชิงเหริน มู่ชิงเหรินขมวดคิ้วเจอแววโกรธเล็กน้อย เห็นเช่นนั้นเจ้าจึงก้าวเข้าไปในแท่นชมดาว นั่งลงตรงข้ามกับมู่ชิงเหริน ตำราฝึกฝนเล่มนั้นฝึกฝนถึงไหนแล้ว สิ่งแรกที่มู่ชิงเหรินสนใจ ก็คือตำราฝึกฝน ที่นางมอบให้เจ้าเมื่อสามวันก่อน เจ้าส่ายหน้าเบาๆท่านอาจารย์ศิษย์ยังไม่ได้ฝึกฝนตำราเล่มนั้น อะไรนะมู่ชิงเหรินดูเหมือน ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตนเองเพิ่งได้ยิน ขมวดคิ้วสีหน้าเริ่มมีแววโกรธ อาจารย์ ศิษย์ยังไม่ได้ฝึกฝนตำราเล่มนั้น เจ้ายังคงยืนยันคำพูดเดิม แทบจะทันทีที่สิ้นเสียง พลังกดดัน อันน่าสะพรึงกลัวก็แผ่ออกมาจากร่างของมู่ชิงเหริน เจ้าเพียงรู้สึกว่าหน้าอกของตนเหมือนถูกกดทับ ร่างกายก็เริ่มโซซัดโซเซ ท่านอาจารย์เจ้าเงยหน้าขึ้น เห็นมู่ชิงเหรินไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้เผยรอยยิ้มประหลาด แววตาของนางจ้องมองเจ้าเขม็ง ราวกับต้องการจะกินเจ้าทั้งเป็น เซียนเฉินเจ้าคิดว่าตัวเองตลกมากหรือ ทำไมถึงไม่ฝึกฝนตำราเล่มนั้น หรือว่าไม่เห็นคำพูดของอาจารย์อยู่ในสายตา สี่ตำราฝึกฝนระดับสวรรค์ ที่มีชื่อว่าเคล็ดวิชาเหยียบเมฆาประกายม่วง นี้เป็นสิ่งที่มู่ชิงเหรินเลือกสรรมาเป็นเวลานาน เหมาะสมกับหลักฐานวิญญาณของเจ้าอย่างยิ่ง แม้กระทั่งสูงกว่าหนึ่งระดับ เมื่อเทียบกับตำราที่เจ้ากำลังฝึกฝนอยู่ แต่เจ้ากลับทำลายความหวังดีของนาง สี่เมื่อได้ยินคำถามของมู่ชิงเหริน เจ้าก็ตะลึงไปเล็กน้อย ตัวเองตลกมากจริงๆ หากไม่เป็นเช่นนั้น เจ้าคงไม่เสียเวลาถึงสิบห้าปีเพื่อพยายามทำให้ระดับความรู้สึกดี ของพวกเขาเพิ่มขึ้น บัดนี้เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของมู่ชิงเหริน เจ้าเลือกที่จะเงียบ สักพักใหญ่พลังกดดันอันน่าสะพรึงกลัวนั้นก็หายไปในทันใด เจ้าก็ถอนหายใจอย่างโล่งมอกตามสัญชาตญาณ เซียนเฉินอาจารย์จะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง เคล็ดวิชาเหยียบเมฆาประกายม่วงเป็นตำราระดับสวรรค์ หลังจากฝึกฝนสำเร็จแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าอย่างมาก ครั้งนี้อาจารย์จะไม่ลงโทษเจ้า หากครั้งหน้าเจ้ายังเป็นเช่นนี้อีก อาจารย์คงต้องให้เจ้าไปสำนึกผิดที่หุบเขาสุญญตา น้ำเสียงของมู่ชิงเหรินอ่อนลงมาก ไม่เข้าใจว่าทำไม เมื่อเห็นท่าทางหอบหายใจของเจ้าในยามนี้ ในหัวของนางกลับปรากฏภาพร่างในชุดขาว ที่โดดเดี่ยวท่ามกลางพายุฝนในวันนั้น ขอรับท่านอาจารย์ศิษย์เข้าใจแล้ว เช่นนั้นศิษย์ขอตัวลาไปก่อน ทันทีที่เจ้าลุกขึ้นเตรียมจะจากไป มู่ชิงเหรินก็พูดขึ้นว่าเดี๋ยวก่อน อาจารย์ยังมีเรื่องที่ยังไม่ได้สั่งเสีย ครั้งหน้าเมื่อลงเขาไปฝึกฝน ศิษย์ทั้งหลายจำเป็นต้องมีคนจากยอดเขา ของเราติดตามไปเพื่อช่วยเหลือ อาจารย์ตัดสินใจให้เจ้าไปเจ้าเข้าใจหรือไม่ ได้ยินเช่นนั้นเจ้าก็พยักหน้าเบาๆ การลงเขาไปฝึกฝนเป็นธรรมเนียมของสำนักว่างหลิน จุดประสงค์คือเพื่อให้ศิษย์ในสำนักได้สัมผัส โลกี้และตั้งใจบำเพ็ญเพียร ในบรรดาศิษย์ที่ลงเขาไปมีทั้งศิษย์ ในและศิษย์นอก พวกเขาต้องการผู้ที่มีพลังบำเพ็ญสูงส่ง เพื่อนำทางและคุ้มครองความปลอดภัย ในการลงเขาไปฝึกฝนครั้งนี้ ข้าต้องการให้เจ้าฝึกเคล็ดวิชาเหยียบเมฆาประกายม่วงให้สำเร็จ เจ้าเข้าใจหรือไม่ ศิษย์เข้าใจ ทั้งต้องคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่ศิษย์ในสำนัก และต้องฝึกฝนตำราระดับสวรรค์ให้สำเร็จ เจ้าก็รู้สึกจริงๆว่า มู่ชิงเหรินให้ความสำคัญกับเจ้ามากเกินไปแล้ว สี่เข้าใจก็ดีแล้ว มู่ชิงเหรินจ้องมองเจ้าเขม็ง จากนั้นก็เอียงศีรษะเล็กน้อยเป็นสัญญาณว่าเจ้าไปได้แล้ว เห็นเช่นนั้น เจ้าก็ก้าวออกจากแท่นชมดาวโดยไม่ลังเล แม้ว่าสายตาจะไม่ได้จับจ้องอยู่ที่ตัวเจ้าอีกต่อไป แต่มู่ชิงเหรินก็ยังคงจับตาดูทุกการเคลื่อนไหว ของเจ้า จนกระทั่งแผ่นหลังของเจ้าค่อยๆลับไป ไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อนึกถึงแววตาของเจ้าเมื่อครู่ มู่ชิงเหรินกลับรู้สึกแปลกๆไม่ควรจะสงบนิ่งเช่นนี้สิ หรือว่าจะรู้แล้วว่าภารกิจครั้งนี้ ยากลำบากเพียงใด คิดอยู่ครู่หนึ่งมู่ชิงเหรินก็ส่ายหน้า ช่างเถอะบางทีข้าอาจจะกังวลมากเกินไป ช่างน่ารำคาญจริงๆกลับมาถึงป่าไผ่ เจ้าก็ยิ่งรู้สึกว่าภารกิจที่มู่ชิงเหรินมอบหมายให้ ช่างน่ารำคาญ ไม่เพียงแต่ต้องคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่เหล่าศิษย์ ในระหว่างการฝึกฝน แต่ยังต้องฝึกฝนตำราระดับสวรรค์ให้สำเร็จ ภายในเวลาเพียงเจ็ดวันสั้นๆแต่จากประสบการณ์กับมู่ชิงเหรินที่ผ่านมา นี่กลับเป็นเรื่องปกติ นี่แหละคือท่านอาจารย์ในความทรงจำของเจ้า เห็นได้ชัดว่า นางรู้ดีว่าพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรของเจ้าไม่สูง เห็นได้ชัดว่า นางก็รู้ว่าความเข้าใจของเจ้าไม่ถึงขั้น เหนือฟ้า แต่นางก็มักจะมอบภารกิจการบำเพ็ญเพียร ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้เจ้าเสมอ พูดตามตรง เจ้าทนไม่ไหวจริงๆกับความคาดหวังที่สูงเกินไปของมู่ชิงเหรินที่มีต่อเจ้า คิดเช่นนั้นเจ้าก็ถอนหายใจเบาๆเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำทะมึนอือ ในขณะนั้นเอง ความคิดแปลกๆก็แวบเข้ามาในหัวของเจ้าอือ บางทีนี่อาจเป็นโอกาส วันรุ่งขึ้นก็เป็นไปตามที่เจ้าคาดการไว้ ฝนตกลงมาในขณะนี้ เจ้าก็ได้รับเสียงส่งจิตจากมู่ชิงเหริน เนื้อหาในเสียงส่งจิตคือการเรียกให้ศิษย์ที่จะลงเขา ไปฝึกฝนรวมตัวกันที่ยอดเขาหลัก เมื่อได้รับข่าวเจ้าก็รีบไปยังยอดเขาหลัก ในที่สุด ก็หยุดลงที่สถานที่ที่มู่ชิงเหรินกำหนดไว้ ไม่คาดคิดว่าบนลานกว้างหน้าตำหนักผมขาว เจ้ากลับได้เห็นร่างที่คุ้นเคย นางที่อยู่ด้านล่างเห็นได้ชัดว่า ก็สังเกตเห็นเจ้าที่อยู่บนอากาศเช่นกัน เจ้าลงสู่พื้นอย่างมั่นคง สายตาไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวนางนานนัก แต่กวาดมองไปยังเหล่าศิษย์ที่เข้าร่วมการฝึกฝนครั้งนี้ มีศิษย์ทั้งหมดเพียงสามคนเป็นชายสองหญิงหนึ่ง พลังบำเพ็ญดูเหมือนจะไม่สูงนัก ผู้ที่มีพลังบำเพ็ญสูงสุดคือศิษย์หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังถือร่มกระดาษน้ำมัน ยืนนิ่งอยู่ใต้สายฝน สามเมื่อสายตาของเจ้ากวาดผ่านไป เจ้าพบว่าพลังบำเพ็ญของนางคือระดับสร้างฐานขั้นปลาย ไม่เข้าใจว่าทำไม เจ้าถึงรู้สึกว่านางดูคุ้นๆและเจ้าก็ไม่รู้ว่าตนเองคิดไปเองหรือไม่ เจ้ามักจะรู้สึกว่าสายตาของอีกฝ่าย ดูเหมือนจะจับจ้องอยู่ที่ตัวเจ้า แต่เมื่อเจ้ามองไป กลับเห็นเพียงนางก้มหน้าไม่เห็นใบหน้าชัดเจน ศิษย์พี่เดิมทีนางดีใจมากที่เห็นเจ้า แต่เจ้ากลับไม่สนใจนางเลย ทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดใจ เมื่อได้ยินเสียงเรียกของนาง เจ้าจึงมองไปศิษย์น้องเหตุใดเจ้าจึงมาอยู่ที่นี่ ศิษย์พี่ข้ามาเพื่อส่งท่านส่งท่าน ศิษย์พี่ไปเพียงไม่กี่วันก็จะกลับมาแล้ว เหตุใดยังต้องมาส่งด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของเจ้านางก็พูดไม่ออก แม้จะรู้ดีว่าศิษย์พี่ที่อ่อนโยน คนเดิมได้เปลี่ยนไปมาก แต่เมื่อได้ยินคำพูดที่เย็นชาเช่นนี้ หัวใจของนางก็ยังเจ็บปวด ส่วนสำหรับเจ้า เจ้าเพียงแค่แสดงความสงสัยในใจออกมาเท่านั้น แม้เจ้าจะไม่คิดจะกลับมา แต่ก็ยังต้องรักษาภาพลักษณ์ภายนอกให้ดี อย่างไรเสียนางก็เป็นศิษย์น้องของเจ้า ทั้งสองมีอาจารย์คนเดียวกัน อืออือพี่เข้าใจความตั้งใจของศิษย์น้องแล้ว เช่นนั้นศิษย์น้องกลับไปเถอะ เจ้าไม่ค่อยได้ยื่นมือไปลูบหัวนาง เมื่อสัมผัสได้ถึงการสัมผัสของเจ้า ในใจของนางก็พลันเกิดความยินดี เช่นนั้นก็ได้เจ้าค่ะศิษย์พี่ ศิษย์น้องกลับก่อนนะเจ้าคะ ในใจของนางแม้จะอาลัยอาวรณ์ แต่ก็ไม่สามารถรั้งเจ้าไว้ได้ อย่างไรเสียนี่ก็เป็นภารกิจที่ท่านอาจารย์มอบหมายให้เจ้า อีกทั้ง นางรู้สึกว่าศิษย์พี่คนเดิมดูเหมือนจะกลับมาแล้ว เจ้าไม่ได้ลูบหัวนางมานานแล้ว จนกระทั่งนางเองก็ลืมความรู้สึกมหัศจรรย์นั้นไปแล้ว ดูท่าแม้ข้าจะทำผิดไปมากมาย ศิษย์พี่ก็ยังให้อภัยข้า นางแอบดีใจอยู่ในใจ โดยหารู้ไม่ว่านี่คือการกระทำเพื่อบอกลาของเจ้า ศิษย์น้องรีบกลับไปฝึกฝนเธออย่าเสียเวลาเลย ได้ยินเช่นนั้นนางก็มองเข้าไปในดวงตาของเจ้าตามสัญชาตญาณ ศิษย์พี่ต้องให้อภัยข้าแล้วแน่ๆฮิฮิรอศิษย์พี่กลับมา พวกเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ศิษย์พี่ก็จะกลับมาใจดีกับข้า นางเหมือนกำลังหลอกตัวเอง มองเจ้าอย่างอาลัยอาวรณ์ ในที่สุดก็ออกจากตำหนักผมขาวไปด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย รอจนกระทั่งไม่เห็นเงา ผมยาวสีชมพูนั้นอีกต่อไป เจ้าจึงนำศิษย์ทั้งสามคนลงเขาไปฝึกฝน ออกจากยอดเขาหลักพุ่งทะยานลงจากเขาไป ครั้งนี้มีใบผ่านทาง สำหรับการฝึกฝนที่สำนักอนุมัติ อีกทั้งยังได้รับอนุญาตจากมู่ชิงเหริน เจ้าจึงผ่านด่านตรวจของสำนักไปได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพวกเจ้าก็มาถึงเมืองที่อยู่ใกล้สำนักว่างหลินที่สุด ทันทีที่ก้าวเข้าสู่เมืองวี่ กลิ่นอายที่ผสมปนเปกันอย่างหนาแน่นก็ปะทะเข้าหน้าเจ้า พวกเราไปหาโรงเตี๊ยมกันก่อน เจ้าเอ่ยขึ้นแต่ไม่ได้รับการตอบกลับ เมื่อเจ้าหันกลับไปมอง ศิษย์ทั้งสามคนที่ควรจะตามติดเจ้ามากลับหายตัวไปแล้ว แม้แต่สัมผัสเทวะของเจ้า ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆแม้ว่าตอนนี้เจ้าอยากจะหนีไปมาก แต่เจ้าก็รู้ว่าหากศิษย์ทั้งสี่คนหายตัวไปพร้อมกัน สำนักว่างหลินจะต้องส่งคนออกตามหาอย่างแน่นอน อีกทั้งศิษย์ทั้งสามคนที่ลงเขาไปฝึกฝน หากในนั้นมีอัจฉริยะร้อยปีมีหนึ่งคน เล่าอย่างนั้นแล้ว สำนักว่างหลินก็จะทุ่ม เทกำลังอย่างมากเพื่อตามหาพวกเขา สี่ตราบใดที่เจ้ายังไม่ตายตะเกียงวิญญาณของเจ้าก็จะไม่ดับ ไม่ช้าก็เร็วก็จะถูกพบตัว ห้าหรือว่าจะเป็นคนของฝ่ายมาร สามารถลงมือโดยที่เจ้าไม่รู้ตัว แสดงว่าพลังบำเพ็ญของอีกฝ่ายต้องสูงกว่าเจ้าอย่างแน่นอน หกขณะที่เจ้ากำลังครุ่นคิด ก็เห็นร่างหนึ่งถือร่มกระดาษน้ำมัน ค่อยๆเดินเข้ามาหาเจ้าจากไกลๆร่างนั้นเหมือนกับศิษย์หญิงในสามคนนั้นไม่มีผิด เห็นเช่นนั้นเจ้าก็ขมวดคิ้ว ดวงตาที่เคยสงบนิ่ง จับจ้องไปที่ร่างอรชรนั้น ที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆทันใดนั้นเมื่อระยะห่างระหว่างคนสองคนไม่ถึงสิบเมตร หญิงสาวที่ถือร่มกระดาษน้ำมันคนนั้น ก็พลันหายตัวไป และปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเจ้า หกสีหน้าของเจ้ายิ่งเคร่งขรึมขึ้น เจ้าก็เข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายมุ่งเป้ามาที่เจ้า ทันทีที่เจ้าโคจรพลังปราณในร่างกาย เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ กลิ่นหอมจางๆก็พลันโชยมาข้างกาย กลิ่นหอมนี้คุ้นเคยมาก แน่นอนว่าเมื่อเจ้าเอี้ยวตัวไปมอง ร่างที่คุ้นเคยกำลังจ้องมองเจ้าอยู่ จำข้าไม่ได้หรือ เสียงไพเราะดังขึ้นข้างหู แต่กลับแฝงความเย็นชาที่ทำให้คน ขนลุก ตงเยว่ามือหนึ่งถือร่มกระดาษน้ำมัน อีกมือหนึ่งวางไว้หน้าอกอย่างเป็นธรรมชาติ ผมยาวสีฟ้าอ่อนถูกรวบไว้ด้านหลัง สายตาของนางจับจ้องอยู่ที่ตัวเจ้า บนใบหน้าเผยรอยยิ้มที่เข้าใจยาก ตงเยว่าเหตุใดเจ้าจึงมาอยู่ที่นี่ เจ้าขมวดคิ้วแน่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ ใช่แล้วเหตุใดข้าจึงมาอยู่ที่นี่กันนะ จริงๆแล้วข้าก็ไม่รู้ ต้องให้เจ้าบอกข้าสิเซียนเฉินศิษย์พี่ เห็นเช่นนั้นเจ้าก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยตรงเยวะ คนที่เคยปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนคนรับใช้ กลายเป็นคนขี้เล่นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ศิษย์อีกสองคนไปไหน ข้างกายเจ้ามีเพียงตรงเยว่าคนเดียว เจ้าจึงถามถึง สถานการณ์ของศิษย์สำนักว่างหลินอีกสองคนตามสัญชาตญาณ พวกเขาหน้าหรือพวกเขาอยู่ที่นี่ไง ตงเยว่ายกแขนเรียวขึ้น เงาดำสองสายก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือของนาง เพียงชั่วพริบตา คนเป็นๆสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเจ้า เห็นเช่นนั้นเจ้าก็ขมวดคิ้ว เจ้าสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่า คนสองคนตรงหน้าตอนนี้เป็นเพียงแค่ศพไร้วิญญาณ เจ้าทำอะไรพวกเขา ถึงตอนนี้เจ้าก็เข้าใจแล้ว บางทีการลงเขาไปฝึกฝนครั้งนี้ ล้วนเป็นฝีมือของตงเยว่า อะไรกันที่ว่าข้าทำอะไรพวกเขา เซียนเฉินศิษย์พี่อย่าพูดจาให้ร้ายกันสิ พวกเขาเป็นหุ่นเชิดที่ข้าสร้างขึ้นเอง ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อที่จะแสดงละครฉากนี้ ข้าให้พวกเจ้าได้กำไรแล้วนะ พลางพูดตรงเยว่าก็ลดแขนที่ยกขึ้นลง ร่างทั้งสองนั้นก็กลายเป็นเถ้าถ่านทันที สี่ตรงเยว่ามองเจ้าด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ในแววตาของนางมีความในที่ยากจะเอ่ย ส่วนสีหน้าของเจ้านั้นยิ่งเคร่งขรึมขึ้น แต่ตามที่ตรงเยว่าพูด คนสองคนนี้เป็นหุ่นเชิดที่นางสร้างขึ้นหรือ พูดอีกอย่างก็คือ ทุกสิ่งที่ตรงเยว่าทำล้วนเพื่อให้เจ้าลงจากเขาได้อย่างราบรื่นหรือ นางต้องการจะทำอะไรกันแน่ ข้าต้องการ ระหว่างพวกเราไม่ควรจะมีความสัมพันธ์ใดๆกันสิ ได้ยินประโยคนี้ตรงเยว่าก็หัวเราะออกมา ไม่มีความสัมพันธ์อะไรอีกแล้วหรือ อย่าล้อเล่นหน้าเซียนเฉิน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าหลังจากที่ยั่วโมโหข้าแล้ว เจ้าจะหนีไปได้ง่ายๆใบหน้างดงามของตงเยว่าไร้ซึ่งอารมณ์ แต่กลับแผ่รังสีอำมหิต แม้เจ้าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับแก่นทองคำ เจ้าก็ยังรู้สึกได้ถึงแรงกดดันเล็กน้อย เจ้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรมารเหตุใดจึงอยู่ในสำนักว่างหลิน หลักฐานของเจ้าไม่ได้เสียหายหรอกหรือ เจ้าตั้งคำถามมากมาย บางทีอาจจะฟังจนเบื่อแล้ว ตงเยว่าจึงยกมือขึ้นปิดปากเจ้า เซียนเฉินศิษย์พี่เหตุใดท่านจึงพูดมากเช่นนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไม เมื่อได้ยินคำเรียกขาน เซียนเฉินศิษย์พี่จากปากของตงเยว่า เจ้ามักจะรู้สึกแปลกๆเพราะในความทรงจำของเจ้า ตงเยว่าไม่ควรจะเรียกเจ้าอย่างสนิทสนม เช่นนี้สิ เมื่อถูกปิดปากเจ้าก็โคจรพลังปราณ เพื่อต่อต้านตงเยว่าตามสัญชาตญาณ แต่ในขณะนี้ สายตาเย็นชาของตงเยว่า กลับจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของเจ้า หกเซียนเฉินศิษย์พี่ ข้าไม่ชอบคนที่ขัดขืน หากมีใครขัดขืนข้า ข้าจะอดใจไม่ไหวที่จะทรมานเขา หกประโยคนี้หลุดออกมาจากปากของตงเยว่า อย่างแผ่วเบา แต่กลับแฝงพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ เจ้าก็สังเกตเห็น ไอ้สีดำจางๆบนร่างของตงเยว่า อะไรนะไม่ใช่ นางคือผู้บำเพ็ญเพียรมารจริงๆหรือเหตุใดระบบไม่บอกให้ชัดเจน โดยไม่ลังเล เจ้าโคจรพลังปราณในร่างกายอย่างรวดเร็ว รวมมันไว้ทั่วทั้งร่าง แม้แต่พลังปราณที่ใช้กันฝน ก็ถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่ มือของตงเยว่าก็คลายออกเพราะพลังปราณที่หนาแน่น นี้ เจ้าฉวยโอกาสปัดมือนางออกจากหน้า จากนั้นสองเท้าก็เคลื่อนไหวไม่หยุด แทบจะกลายเป็นเงาซ้อน เพียงชั่วพริบตา เจ้าก็ปรากฏตัวบนชายคาที่ห่างออกไปหลายร้อยเมตร ตงเยว่า มองร่างที่ค่อยๆลับไปจากสายตา ถอนหายใจอย่างจนใจ ไปจับเขากลับมาทำให้สลบแล้วนำกลับสำนัก จำไว้ให้ดีอย่าทำให้เขาบาดเจ็บ ข้าต้องการจะเล่นกับเขาให้สนุก ขอรับขอรับท่านเจ้าสำนัก ไม่รู้ว่ามาจากไหน ก็พลันปรากฏคนสวมหน้ากากจำนวนมาก ความเร็วของพวกเขาเทียบกับเจ้าแล้วมีแต่จะเร็วกว่า พุ่งตรงไปยังทิศทางที่เจ้ากำลังหลบหนี ส่วนตงเยว่างคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม คงท่าทางถือร่มกระดาษน้ำมันไว้ ในขณะนี้ฝนดูเหมือนจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆ นางเงยหน้ามองท้องฟ้า เซียนเฉินห้าห้ายอมตามข้ากลับไปดีๆเถอะเซียนเฉิน เสียงหัวเราะประหลาดของนางดังก้องไปในอากาศ แต่บนถนนที่ผู้คนพลุกพล่าน กลับ ไม่มีผู้คนเดินถนนคนใดสนใจเรื่องนี้เลย เจ้าไม่ได้เสี่ยงชีวิตเช่นนี้มานานแล้ว เจ้าก็ไม่คาดคิดว่าเรื่องราวจะบานปลายมาถึงขั้นนี้ คนสวมหน้ากากที่ไล่ตามมาข้างหลังล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเพียร ระดับแก่นทองคำ แม้กระทั่งมีคนหนึ่งเป็นระดับแก่นทองคำสมบูรณ์ เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาเลย การถูกจับเป็นเพียง เรื่องของเวลา เจ้าไม่รู้ว่าทำไมตงเยว่าถึงได้บ้าคลั่ง ยืนกรานที่จะหลอกเจ้าลงจากเขา จนถึงตอนนี้ เจ้าก็ยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของตงเยว่า ในการทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด หรือว่าต้องการจะจับเจ้ากลับสำนัก บังคับให้เจ้ากลายเป็นผู้บำเพ็ญเพียรมารหรือ แต่หลังจากคิดดูให้ดี เจ้าก็รู้สึกว่าความเป็นไปได้นี้ไม่สูงนัก อย่างไรเสีย เจ้าก็อยู่กับตงเยว่ามาหลายปีแล้ว ต่อให้นางจะรังเกียจเจ้า ก็ไม่ถึงขั้นที่ต้องการจะทำลายเจ้า หรือจะเป็นเพราะคำพูดของตนเองก่อนหน้านี้ ที่ว่าจะไม่ไปหานางอีก นั่นไม่ใช่สิ่งที่ตงเยว่าต้องการที่สุดหรอกหรือ เจ้าไม่คิดต่ออีกต่อไป เพราะในขณะนี้ เจ้าถูกเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรมารที่ตงเยว่าส่งมาล้อมไว้แล้ว ร่างหนึ่งลอยลงมาจากท้องฟ้า ลงมายืนอยู่ตรงหน้าเจ้า อือทำไมไม่หนีแล้วล่ะ ตงเยว่ามองเจ้าแล้วพูดช้าๆ เจ้ามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ฮ่าฮ่าหรือว่าเจ้าจะต้องรู้ให้ได้งั้นหรือ แน่นอน อือเช่นนั้นก็ได้คนดีอายุทำให้เขาสลบและนำกลับมา สิ้นเสียง พลังปราณอันรุนแรงก็พุ่งเข้ามาจากด้านหลังของเจ้า ยังไม่ทันได้ตอบสนอง สติของเจ้าก็ดับวูบลง สามตรงเยวุ่มเจ้าที่หมดสติ มุมปากเผยรอยยิ้มพอใจ ภาพตัด เจ้าถูกมัดอยู่ในตำหนักใหญ่ที่ไม่คุ้นเคย ในขณะนี้เจ้าได้สติแล้ว ตำหนักใหญ่โบราณแห่งนี้เป็นที่ที่เจ้าไม่เคยมา ทั่วทุกแห่งแผ่กลิ่นอายเย็นเยียบ หากเดาไม่ผิด เจ้าถูกจับมายังวังของสำนักมาร ขณะที่เจ้ากำลังรออย่างเงียบๆประตูที่อยู่ไกลออกไป ก็พลันเกิดเสียงดังขึ้น พร้อมกับเสียงดังสนั่น แสงสว่างจ้าสาดส่องเข้ามาในตำหนักใหญ่ ตามประตูที่กำลังเปิดออก คนหนึ่งสวมชุดดำ สวมหมวกคลุมสีสยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง เจ้าคุ้นเคยกับชุดนี้เป็นอย่างดี คือคนที่ตรงเยว่าส่งไปไล่ล่าเจ้า เมื่อประตูเปิดออกจนสุด คนผู้นั้นก็จะเดินมาอยู่ตรงหน้าเจ้า ท่านเจ้าสำนักเชิญท่านไปทางนั้น พูดจบก็ไม่รอให้เจ้าตอบสนอง พลังมหาศาลก็ดึงเจ้าขึ้นจากพื้น แม้แต่เชือกที่มัดก็ถูกแก้ออก เจ้าใช้สัมผัสเทวะสำรวจรอบๆตามสัญชาตญาณ กลับพบว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเจ้าในขณะนี้กำลังแผ่กลิ่นอายอันทรงพลังของระดับวิญญาณแรกกำเนิด เห็นเช่นนั้นเจ้าก็ยิ่งรู้สึกว่าการหลบหนีเป็นไปไม่ได้ทำได้เพียงเดินตามไปอย่างเชื่อฟัง หญิงชุดดำเดินออกจากตำหนักใหญ่ลึกลับ เข้าไปในทางเดินที่เงียบสงบ ในที่สุดคนผู้นั้นก็พาเจ้ามาถึงหน้าประตูแห่งหนึ่ง บนป้ายมีข้อความว่าตำหนักจันทร์ในฝัน เจ้าเงยหน้ามองป้ายด้านบน ในใจก็เข้าใจดี ตรงหน้าคือที่พักของตงเยว่า ท่านเจ้าสำนักอยู่ข้างในเชิญท่านเข้าไป พูดจบหญิงชุดดำก็ก้าวไปข้างหน้า เปิดประตูไม้สีชมพูอ่อนออก ทันทีที่เจ้ากำลังลังเล ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับตงเยว่าดี หญิงชุดดำก็พลันยื่นมือออกมา พลังที่มองไม่เห็นก็ผลักเจ้าเข้าไปในตำหนักจันทร์ในฝัน จากนั้นพร้อมกับเสียงดังแกรก ประตูไม้สีชมพูอ่อนก็ปิดลงอย่างแน่นหนา เจ้ามองประตูที่ปิดสนิทขมวดคิ้ว หันกลับมาสำรวจทุกอย่างในตำหนักจันทร์ในฝันอย่างระมัดระวัง ตื่นแล้วหรือเสียงไพเราะของตงเยว่าพลัน ดังขึ้นจากด้านหลังฉากกั้น แต่เจ้าไม่เห็นเงา ใดๆบนฉากกั้นเลย ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นทำไม หนึ่งดวงตาของเจ้าไม่ไหวติง คิดอยู่ครู่หนึ่ง เจ้าก็ก้าวเดินไปทางฉากกั้นทีละก้าว ทันทีที่เจ้ากำลังคิดว่า ตงเยว่ากำลังจะเล่นตลกอะไร พลังมารอันรุนแรง ก็พลันพุ่งออกมาจากด้านหลังฉากกั้น ร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเจ้าด้วยความเร็วสูง โชคดีที่เจ้าตอบสนองได้ว่องไว ใช้เคล็ดวิชากายาหลบหลีก การโจมตีของตงเยว่าได้ ข้าตอบสนองเร็วดีนี่ เมื่อเจ้าได้สติ ก็พบว่าตงเยว่าไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้นั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้ว มองเจ้าด้วยความสนใจ เห็นเช่นนั้นเจ้าก็ไม่รู้สึกอะไร เพียงแค่ตั้งคำถามของตนเองอย่างสงบ เจ้าจับข้ามาที่นี่มีจุดประสงค์อะไร อีกทั้งเจ้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรมารเข้ามาในสำนักว่างหลินได้อย่างไร ระบบไม่เคยบอกเจ้าว่าตงเยว่าเป็น ผู้บำเพ็ญเพียรมารนี่ก็ทำให้เจ้าก่อนหน้านี้เข้าใจผิด ว่าตงเยว่าเป็นเพียงศิษย์ของผู้อาวุโส ที่หลักฐานเสียหาย สามรอให้ระบบตื่นขึ้นมา ข้าต้องถามเรื่องนี้ให้รู้เรื่องให้ได้ มองดวงตาที่ไม่ไหวติงของเจ้า สีหน้าของตงเยว่าก็มืดลง เพราะนี่แตกต่างจากที่นางจินตนาการไว้ นางไม่เห็นแม้แต่ความ ตื่นตระหนกใดๆบนใบหน้าของเจ้าเลย สี่ เจ้าคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรที่จะถามคำถามเหล่านี้ ตงเยว่าจ้องมองเจ้าเขม็ง ต้องการจะจับ แม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสีหน้าของเจ้า เจ้าเงียบไปครู่หนึ่งแล้วส่ายหน้าเบาๆ เจ้าพูดถูก ตอนนี้ข้าไม่มีสิทธิ์พูดจริงๆ เช่นนั้นเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร เมื่อเห็นว่าสีหน้าของเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะยอมแพ้แล้วก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมในใจ ของตงเยวะพลันเกิดความโกรธขึ้นมา นางลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างกระทันหันก้าวเดินมา